เหมือนก็จำลองชุมชนชุมชนหนึ่งขึ้นมาทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง
แล้วก็คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้ รักษามาตรฐานตัวเองนะครับที่สำคัญก็มาเน้นย้ำในส่วนผู้ที่
ใช่บางคนมีหน้าที่ปลูกหญ้ารดน้ำตื่นเช้าขึ้นมา เหมือนก็จำลองสังคมไว้สังคมหนึ่ง แล้วก็ทุกคนมีหน้าที่
ไปเสียค่าปรับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับฝาก
ใช่ครับว่าตื่นเช้าคุณต้องมาทำอะไรหน้าที่คุณมาทำอะไร
นะครับ ขั้นบ่มากกับบ่ต้องมากบ่เป็นอย่างผู้ใดมาแล้ว
แล้วก็ตัดปัญหาเพราะที่นั่นมันไม่มีสิ่งยั่วยุอยู่แล้ว
อย่า อย่าชะล่าใจและก็อย่าเลิกความตั้งใจนะครับต้องมาทุกครั้ง
ตัดปัญหาภายในสามเดือน ใช่ครับ มันเป็นสามเดือนที่เราไม่ได้เจอสิ่งเสพติด
มันจะจบกระบวนการเด้อ คือบัตรสีฟ้านี่ครับบัตรสีฟ้าเพราะว่าบัตรบัตรสีส้มบัตรสีเหลือง
ใช่ครับ สิ่งเสพติดมันจะไม่ได้เจอ แล้วก็มีต่างคนก็ต่างมีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองตื่นมาได้รับรับผิดชอบไว้โตมา
เขาจะเริ่มครั้งแรกสิบเจ็ดตุลานู่น นะครับสิบเจ็ดตุลา ผมก็เบิ่งอยู่อย่างของบอลนี่น่าจะ
ปักที่กูรถเนี่ย
ยี่สิบกว่าๆของตุลาเนาะ
ปักที่รถขึ้นมาเอ้ยมันสวยขึ้นไหมเราได้เห็นของเราเองมันคือความใส่ใจของคนใช่ครับ
ครับ แต่การรายงานตัวก็อยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอครับเป็นท่านที่เป็นกลุ่มดอกนะครับเป็นมาเป็นกลุ่ม
ไอ้สิ่งที่จะไปหาด้านนอกมันก็ไม่มีแล้วเพราะมันหาไม่ได้
เอาประมาณนี้ครับ
ใช่ครับพอถึงเวลาสามเดือนสมองมันก็จะคิดได้ว่า
เดี๋ยวที่ส่งมาเบิ่งในส่วน
เอ๊ะ
ผลต่างๆนะครับ
มันเลิกได้ ออกมา มันก็ต้องเลิกได้ดิ ใช่ครับเพราะมันไม่มีสิ่งยั่วยุการคบคนมาในสังคมก็เหมือนกันนะ สิ่งไม่ดีก็อย่าไปหามัน รู้ว่ามันไม่ดีเพื่อนไม่ดีก็
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
คบได้คุยได้แต่ว่าอย่าไป
ก่อนอื่นก็ ขอแสดงความยินดี
ตั้งกลุ่มตั้งมั่วสุมกับมัน
ครับ ทีมงานของเราที่
ประมาณนี้อ่ะมันก็จะ
ผ่านโจวีมาหลายรอบแล้วนะครับ
ไปได้
สำหรับมือนี้